สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแบ่งปันความรู้เรื่องภาวะเลือดคั่งใต้ผิวหนัง หรือบางคนเรียกว่าอาการห้อเลือดนั่นเองนะครับ สาเหตุที่เกิดนะฮะอาการห้อเลือดนี้นะครับเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุครับ เช่น อุบัติเหตุนะฮะจากการผ่าตัดหรือจากภาวะต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับโรคที่เป็นอยู่นะฮะก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ อาการนะครับมักจะเห็นนะครับเลือดซึมออกใต้บริเวณผิวหนังบริเวณต่างๆนะครับ เช่น แขนขาหรือตามลำตัวนะฮะก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งอาการนี้นะครับจะเป็นมากหรือน้อยนะครับขึ้นอยู่กับสาเหตุแล้วก็อาการอื่นๆที่ข้างเคียงนะครับ จะมองเห็นได้นะครับชัดเจนด้วยตาเปล่านะครับ อาการนี้นะครับบางครั้งจะหายไปนะฮะเองได้ ซึ่ง ภายใน 2-3 วันนะครับ เลือดที่เป็นสีแดงก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ คือจะมีความเข้มนะฮะเข้มข้นของเลือดมากยิ่งขึ้นนะฮะ ภายใน 5-10 วันครับ เลือดก็จะเปลี่ยนจากนะครับสีม่วงกลายเป็นสีเหลืองนะฮะอ่อนๆนะครับ หรือเป็นสีเขียวนะฮะและภายใน 10-14 วันนะครับ เกล็ดเลือดนะครับที่ตกค้างอยู่บริเวณใต้ผิวหนังครับจะถูกกำจัดออกนะฮะโดยกระบวนการธรรมชาติของร่างกายนะครับ วิธีการดูแลรักษานะครับมีหลายวิธีนะครับ วิธีที่ดีที่สุดนะฮะก็คือการพักผ่อนครับหรือการไม่ให้ขยับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้เลือดออกเพิ่มนะฮะ วิธี2คือใช้นะครับของเย็นหรือว่าน้ำแข็งประคบเพื่อให้เลือดหยุดนะครับหยุดแล้วก็ไม่ให้ซึมออกมานะครับ วิธีที่3ก็คือนะครับใช้วิธีการกดนะครับกดทับบริเวณที่เลือดซึมออกนั้นนะไว้ สักระยะหนึ่งเพื่อให้เลือดนะครับมีอาการแข็งตัวหรือว่าหยุดนะฮะได้นะครับ แล้วก็นะครับอีกวิธีหนึ่งถ้าหากมีปริมาณเลือดนะครับซึมออกเยอะนะฮะอาจจะต้องใช้วิธีในการนะครับใช้เข็มนะครับเข้าไปดูดนะฮะออกอันนี้แล้วแต่อาการนะครับขึ้นอยู่ที่ว่า เราต้องไปพบแพทย์ก่อนนะครับว่าอาการนี้จะรักษานะฮะยังไงนะครับ และอีกวิธีหนึ่งก็คือนะครับวิธีรักษาโดยวิธีธรรมชาติครับโดยใช้แผ่นแปะ X39 นะครับแปะลงไปครับซึ่งกระบวนการนี้จะเป็นการกระตุ้นนะครับการทำงานของร่างกายครับเพื่อให้นะฮะเลือดหยุดไหลและก็มีการกำจัดนะครับเกล็ดเลือดที่ตกค้างออกนะครับอาการนี้จะดีขึ้นภายใน 3-5 วันนะฮะซึ่งนี่เป็นวิธีที่ไม่ต้องใช้ยานะครับไม่ต้องใช้การผ่าตัดนะครับเป็นวิธีธรรมชาติปลอดภัย 100% ครับถ้าหากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับได้รู้วิธีการรักษาและก็วิธีป้องกันด้วยนะครับสวัสดีครับ